สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ pod รุ่นใหม่จากค่าย Smok นะครับ เป็น Smok Nord สี่ ตัวนี้ตัวนี้เป็นรุ่นที่สี่นะครับ Smok Nord นี่ออกมา Smok รุ่น Nord ซีรีส์ Nord นี่ออกมาหลายหลายรุ่นแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่สี่ พัฒนาจากเดิมก็ตัวนี้สามารถปรับรูลมได้ใช้คอยรุ่นใหม่ ดันไฟ แปดสิบ วัตต์ได้ครับ แท้งเติมน้ำยาใหญ่ขึ้น ตัวนี้ให้แบตมา สองพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ชาร์จชาร์จเร็วเป็น ยู เอส บี Type C มาดูข้าง มาดูข้างในมันนะครับ ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง มีคู่มือ มีคู่มือให้หนึ่งเล่มนะครับ สายชาร์จ ยู เอส บี Type C แล้วก็แท้งพร้อมคอยสองชุดนะครับ อันนี้จะเป็นแท้งสำหรับคอย อาร์ พี เอ็ม ทู นะครับ นี่นะครับเขียนไว้ว่า อาร์ พี เอ็ม ทู ฝั่งนี้จะเป็นแท้งสำหรับคอย อาร์ พี เอ็ม นะครับ เป็นคอย อาร์ พี เอ็ม รุ่นเก่านะครับ ศูนย์จุดสี่ คอย อาร์ พี เอ็ม รุ่นเก่าจะใส่กับแท้งนี้ได้ได้หมดทุกเบอร์เลยนะครับ อันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นแบบของเบอร์ ศูนย์จุดหนึ่งหก กับ ศูนย์จุดหก ดี ซี นะครับ ที่เป็น อาร์ พี เอ็ม ทู นะครับ ควัน ตัวนี้จะปรับไฟได้มากกว่า ของ อาร์ พี เอ็ม ธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นด้วยนะครับ ก็พอร์ตรุ่นนี้นะครับ เปิดเปิดเครื่องกดปุ่ม power ห้า ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หน้าจออยู่ด้านข้างนะครับ ปุ่มปุ่ม ปุ่มขึ้นลงตัวนี้ไว้ปรับไฟนะครับ กดสามครั้งนะครับ จะเป็นการล็อกเครื่องนะครับ มีลูกค้า มีลูกค้าถามมานะครับว่าพี่ ขึ้น power lock อย่างนี้แก้ยังไง บางจังหวะเรากดสูบ ถี่เกินไปอย่างเงี้ยครับ กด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 ไปสามครั้ง กดสูบกดสูบกดสูบ เกิดล็อกขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ไม่รู้จะทำไงก็กดตรงนี้สามครั้งนะครับ เป็นการปลดล็อก โอเคครับ กดเปิดเครื่องห้าครั้งนะครับ แล้วก็ปรับ ปรับไฟขึ้นลงตามนี้นะครับ ก่อนอื่นก็เอาคอยเอาคอยใส่ใต้ใต้แท้งนี้นะครับ แล้วก็เปิดจุกตรงนี้ แล้วก็ เติมน้ำยานะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ แบบไม่รู้ว่าเติมตรงไหนก็นี่นะครับ เติมเข้าไปเสร็จแล้วก็เราก็รอห้านาทีนะครับ รอให้น้ำยามันซึมเข้าคอยสักห้านาทีนะครับ แล้วก็ สมมุติว่าเรารอเสร็จแล้วเราก็ประกอบ ตรงนี้เป็นแม่เหล็กนะครับ สวมเข้าไปได้เลย อ่า ผมลืมบอกไปนิดนึง ตรงจุดนี้นะครับ เป็น เป็นที่ปรับรูลมนะครับ เราสามารถปรับแน่นโล่ง ฟิลที่เราชอบนะครับ แบบว่าสูบแล้วรู้สึกว่าแน่นเกินไป โล่งเกินไป เราสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ สองฝั่ง อ่า หลังจากนั้นรอห้านาทีแล้วเราก็เอามาประกอบนะครับ อ่า อย่าง อย่างคอย อย่างคอยตัวเล็กเนี่ยนะครับ คอย ศูนย์จุดสี่ นะครับ ฝั่งนี้นะครับ อาร์ พี เอ็ม อ่า อันเนี้ย ส่วน ส่วนตัวผมนะครับ ผมจะปรับไฟแค่ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า นะครับ มันเป็นแบบว่าไฟกำลังดีของคอยตัวนี้นะครับ ส่วน ส่วนตัวนี้นะครับ คอย ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ ตัวใหญ่ อ่า เขาจะปรับได้สักประมาณสักห้าสิบวัตต์นะครับ กำลังดีของตัวนี้ พอดีผมใช้ไปแล้วนะครับ เลยแบบอันนี้หาหายแล้วหาไม่เจอ อ่า สำหรับคอยตัวนี้นะครับ คอยรุ่นใหม่ตัวนี้นะครับ มันจะควันมันจะเยอะ ควรใช้น้ำยาแค่น้ำยา freebase เท่านั้นนะครับ น้ำยา freebase คืออะไรครับ ก็คือน้ำยาที่เป็นแบบว่า นิกหก นิกสาม นิกหก ขวดใหญ่อย่างเงี้ยครับ จะเป็น น้ำยา freebase ถ้าใช้ซอนิกมันจะแรงเกินไปนะครับ เพราะควันมันเยอะ ร่างกายจะได้รับนิโคตินเยอะเกินนะครับ อาจจะมีการมึนๆอ้วกๆได้ รูปทรงก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ตอนนี้สี สีลายแบบนี้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้จะในเพจ ในเพจ Pod System จะมีแต่ลายหนังนะครับ จัดโปรอยู่ด้วยนะครับ ยังไงก็ลองเข้าไปที่เพจดูได้นะครับ มีโปรอยู่หน้าเพจเลยครับ เฉพาะตัวเครื่อง ตอนนี้จัดโปรอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับ ถูกลดให้ถูกๆเลยนะครับ จัดโปร โปรโมชั่น เก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับ ถ้าใคร ถ้าใครอยากได้ตัวนี้ก็ ทักไปซื้อได้นะครับ เพจส่งจริงนะครับ ไม่มี ไม่มีโกงแน่นอนครับผม มีเครดิตหน้าเพจด้วยนะครับ ก็ยังไงฝาก ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีโปรของพอร์ตตัวอื่นๆผมจะได้ เอามารีวิวแล้วก็ แนะนำ แล้วก็ จัดโปรกันถูกๆให้อีกนะครับ ตัวนี้จะไม่ไม่กันน้ำไม่กันกระแทกนะครับถ้าตกยังไงก็มีโอกาสแตกโอกาสพังได้ครับ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับผมผมมีไฮไลท์นิดนึง ก็ตัวตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วครับ ผมจัดโปรไปด้วยเลยครับ ตัวนี้ขายพร้อมสูบอยู่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับผมลดให้ไปอีกร้อยหนึ่งเลยเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทพร้อมพร้อมน้ำยา แบบนี้นะครับ ชุดนี้ข้างในอุปกรณ์อะไรแถมให้ครบคอยสองตัว สายชาร์จหนึ่งเส้น ตามตามอุปกรณ์กล่องที่เขาให้มานะครับ เทียบกันให้ดูครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ออกมาใหม่นะครับปรับรูลมได้เหมือนกัน อันนี้จะปรับด้านข้างอันนี้จะปรับด้านหน้านะครับ หน้าจอของ Nord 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 สี่จะแบนกว่า จะรูปทรงจะแบนๆนะครับ ส่วนตัวนี้จะทรงๆกลมๆเป็นแท่งๆเหลี่ยมๆนะครับ เป็นพอร์ตเหมือนทำออกมาทดแทนรุ่นรุ่นรุ่นเก่าๆที่ ที่ทำออกมานะครับรุ่นเก่าๆก็ ก็เลิกผลิตกันไปนะครับก็หมดไม่มีขายแล้วใครที่ยังชอบตัวเก่าๆอยู่ก็ ลองลองซื้อตัวใหม่ไปลองดูก็ได้ครับมันมันต้องดีกว่าอยู่แล้วครับ ตัวนี้จะกันกระแทกกันน้ำด้วยตัวตัวนี้ไม่กันนะครับ ยังไงใครชอบรุ่นไหนก็ สอบถามไปทางเพจได้นะครับ เพจ Pod System บุหรี่ไฟฟ้านะครับขอบคุณมากครับผม